วันนี้เราสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ จะมาใช้ชุด Artistry signature select body นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเค
โอเคไหม
โอเค
โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอาบน้ำนะคะ เริ่มต้นเราจะมาอาบน้ำกันเลย เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ Bath Fizzy เอาสาถือขึ้นมาสิ นี่เลย เดี๋ยวเราหย่อนลงไปในอ่างอาบน้ำกันเลยนะครับ แกะพลาสติกออกก่อนนะ นี่ได้มาแล้วลูกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปหย่อนลงแล้วนะ โอ้ พี่องศาจะหย่อนใช่ไหมอ่ะ โยนลงไปเลยลูก โอ้โห แรงจังฟิซซี่ออกมาแล้ว
แม่ขอลงไป
กำลังละลายอยู่ โอเค รอแป๊บหนึ่ง
โอ้
องศาใช้อะไรลูก
อยากไป
ใช้ Artistry โอเค ไหนขอดูหน้าคนเล่นหน่อย โอ้โห ตัวแรกนะคะ เราจะมาอาบน้ำกันด้วย ตัวนี้เลยเดี๋ยวนี้มาแล้ว เดี๋ยวเบาๆลูกมาเดี๋ยวนี้ก่อนอ๋อไม่เสร็จอันนี้ก็คือ Pure Purifying Body Cleanser นะคะ อาบน้ำด้วยกันอ่ะ ขอมือองศาหน่อย ขอมือหน่อย สบู่กันแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น cleanser นะคะ กลิ่นหอมไหมเดี๋ยวนี้ หอมมาก
กินซิตรัสซินยอริต้า
ตาเลย เป็นซิตรัสนะคะ ถู
ดูองศาดูองศาดู
ดูดูนี่
ทำอะไรอ่ะ
ดูตัวที่ถู
ทำอะไรอ่ะ
เป็นบัฟฟาโล
ทำอะไรอ่ะ
เป็นบัฟฟาโล
นุ่มนวลชวนฝันครับผมทุกท่าน นุ่มนวลชวน
ตัวเองเขาเอาลง YouTube
อะไร
เป็นบัฟฟาโลหน่อย
บัฟฟาโลน้อย
คนอาบน้ำมีบัฟฟาโล
โอ้ยแต่จริงๆเราควรบีบแต่น้อยนะ แล้วก็กลิ่นเป็นกลิ่นอะไรอะให้ทายอ่ะรู้แล้วนี่ โอเคตอบไปละ
ก็บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว
กลิ่นก็จะผ่อนคลายนะคะ วันนี้เรามาสปาผิวกัน อาจจะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่ามีตัวเล็กมาสปาผิวด้วย
บอ บอบอบอ
เดี๋ยวโป ลงมาลงมา แสงอาจจะน้อยนะ ต่อไปเราจะขัด ผิวนะคะด้วย Polishing Body Scrub นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของ
ผงไผ่
ผงไผ่นะคะ ก็จะทำให้ไม่บาดผิวนะคะ ให้เจ้าตัวเล็กใช้นิดนึงเนาะ เพราะว่า
โอเค
นี่มีที่ ผิวด้วย
กิน
จักรจี้ไหมอ่ะขัดให้แม่หน่อย ขัดให้แม่หน่อยนี่ ขัดให้แม่หน่อย อย่างนี้นี่ อย่างนี้นะคะ ขัดผิวแบบนี้เลย
อืมอยากจะดี จักรเดียว
จักรเดียมอะไรครับ
จักรเดียว
จักรเดียม
แล้วก็มันจะแบบอันนี้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มันจะมีอะไรนะขี้ไข่ออกมาด้วยนะคะ ระวังลื่นๆนะ สบาย มีคนขัดให้ เบาๆเบาๆเบาๆถูเบาๆไม่ต้องถูแรง ถูเบา
ครับโอเคโอเค อืม
แล้วเราค่อยไปทาผิวกันทีหลังเนาะ ขัดขาด้วยนะ
ขัดขา
ขัดขา
ดูนี่สิ
ขัดที่ขานะคะ
สิ
โอ้โหบอบอยทำอะไรอ่ะ นี่ ทำดีๆ
ขา
ว้ายลื่น จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปทาผิวกัน ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปทาผิวนะ ล้างตัวก่อน วุ่นวายเหลือเกิน อันนี้ใช้สีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียวนะครับ สีเขียวนี้จะมีสารสกัดจาก ชาเขียวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของ <laughs> บีบออกมาเยอะจังเลย ช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ โอเค พอแล้วลูก
ให้ความชุ่มชื้นครับ
ให้ความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบในรูปแบบเจลเนาะ แล้วก็ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอลูก แล้วก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับ
ดูนี่ดู
ได้ครับ อ่า ทานะครับ เอามือมาครับ นี่ อุ้ย เยอะไปสำหรับหนู <laughs> เรียบร้อยแล้ว อ่า ทาเลยครับ หอมไหมครับ หอมไหมลูก
อืมค่ะ
หอมครับ โอ้โห ละเลงใหญ่เลย เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของ อ่า ป้องกันอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ส่วนผสมจากชาเขียวเนี่ย ก็จะทำ <laughs> ทำอะไรอะลูก ไม่มีสมาธิในการคุยเลย อันนี้นะคะจะเป็นในรูปแบบเจลนะคะ นั้นเวลาใช้ก็จะรู้สึกนุ่มแล้วก็ลื่นสบายผิวนะคะ
แม่ใส่นิด แม่ใส่นิดเดียว
ใส่นิดเดียวเหรอลูก เต็มๆเลยนะคะ นะคะ คุณผู้ชายของเราก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ
นั่น
โอ้โห ให้แม่อ่านก่อน Brightening Body Cream นะคะ อู้
อู้
<laughs> มีอู้ด้วย จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ก็จะมีส่วนผสมจาก Acerola Cherry ที่สำคัญเลย จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ โอเค เปิดอาบีบให้ดัดดีเลยครับ
โอเคโอเคโอเคโอ้โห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 
โอเคโอเคโอเค เยอะมากเลยลูก <laughs> โอเค อ่ะ วุ่นวายนิดนึงนะคะ แล้วก็ทาเลย จากลูกชายทำเละเทะไปแล้วนะคะ อ่ะ ก็จะทา อ่ะ องศา ทาให้ดัดดีนี่ครับ เต็มเลย ช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่กลิ่นหอมไหมดัดดี
อืม อืมหอม
มันเป็นกลิ่นของอะไรอะ แต่มันเป็นกลิ่นแบบสดชื่นเนาะ
อืม
โอ้โห โอ้โห ทาใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีส่วนผสมจากเมล็ดเชียขาวนะคะ
มันเสียขาวใช่ใช่เชอรี่
เข้าไปดูก็ได้แต่แบบนี้ไม่ได้นะ
อะเซล่าเชอรี่ที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ
ผู้ชายจะเอา
อันนี้
แม่
อันนี้คุณผู้ชายขนเยอะนะคะ ติดขนไหม
ปิ๊บปิ๊บ
เหนอะไหม
ปิ๊บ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  เออ
ต่อไปก็จะเป็นสีแดงครับ
สีแดง
สีแดงครับ หยิบให้แม่หน่อยสีแดงอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
อันนี้เก่งมากนะคะ สีแดงก็คือตัวนี้นะคะ อันนี้จะมีส่วนผสมคาเฟอีนนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวช่วยที่ลดเซลลูไลท์ของคุณผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้องขา เอ้ยเขาเรียกใช่ไหมท้องขาใช่ไหม
อืม
อ่ะทาให้แม่หน่อย บีบอย่างนี้ออกมา เดี๋ยวไปบีบให้กล้องดูใกล้ๆ นี้ออกมาแบบนี้นะคะ
เป็นไส้เดือน
อ๋อ เป็นไส้เดือน สีจะออกชมพูชมพูแบบนี้นะคะ
ปุ๊บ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  แม่มันจะตีไม่แม่
อ่ะบีบแม่บีบให้อ่ะ มือมา อันนี้หอมแม่ชอบกลิ่นอันนี้จะเหมือนซูกัส ทาไปแล้วก็จะเย็นๆนะคะ
อยากผสมตรงนี้ด้วย
จะรู้สึกเย็นๆ ใต้ท้องขาแล้วก็ท้องแขนหน้าท้องเนี้ยนะคะ ทาข้างล่างลูกเขาทาตรงนี้
ปึ๊บ
แล้วก็จะช่วยลด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ผิวที่แบบเป็นเซลลูไลท์ด้วยนะคะ โอ๊ย
โอเคเราก็
สงสัยเราจะต้องได้ปิดคลิปแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> คลิปเราน่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่
เราต้อง แบบนี้
แบบไหนครับอ่ะ ใช้แบบนี้นะคะ เอาบีบให้แม่หน่อยครับ
Orange
อ้าว
ใช้ฉลากก็ม
โอ้ เรดตาเลย
ีเป็น Orange
สีแดงสีเรดครับ
ไม่ใช่ครับมันเป็นสี
ในกล้องมันเป็นสีส้มเพราะว่าไฟโคมไฟข้างบนแม่เป็นสีส้มลูก แล้วก็ทาที่ท้องแขนนี้นะคะ
จะจะทาที่ท้องแขนแม่เลย
อ่ะ ทาที่ใต้ขาตรงนี้
ทา ทาต้น
เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ เรายังไงดีป๊าป๊าเรารอดไหม
รอดสิ เอาอีกแล้วครับแม่ครับ
เดี๋ยวนะใช้ดีไหมครับน้ององศา
ใครดีครับ
น้ององศาใช้อะไรคะ
สี แดง
ใช้สีแดง หนูชอบสีอะไรลูก
สีแดงครับ
สีแดงครับ Say goodbye ทุกคนก่อน
คิส
Kiss Kiss ปิดกล้องให้แม่ด้วย Kiss.